เอาไปคุณแม่3 2
เอาแล้วนี่เพื่อนรักจ๋าวันนี้ชวนกินแซลมอนโอ้ยตายแล้วจะกินอะไรก็นึกถึงเพื่อนรักตลอดเนื้อปลาน่ารักน่ารักอวบอันนุ่มนิ่มเพื่อนรักค่ะ <laughs> น้องม่อนจ้ะจอยจอย feel feel วันไหนหยุดหยุดเพื่อนรักสั่งปลาแซลมอนมาใช่ไหมตำพริกกระเทียมมีน้ำยำล่ำซำอยู่ในครัวเขย่าสักนิดนึงเพื่อนเปิดเพื่อนมาใกล้ๆนี่ยำน้ำเหนียวที่เพื่อนต้องสั่งกินเนี่ยยำเองได้เลยนะคะคุณผู้ชายคุณผู้หญิงที่บอกว่าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำเพื่อนใส่แบบนี้เสร็จแล้วเพื่อนเสร็จแล้วนะเพื่อนก็เอาน้ำมะนาวบีบ แม่ น้ำลายไหลเพื่อนรักขานี่ สองบีบพอคน เสร็จแล้วเพื่อนเนี่ยคือเสร็จแล้วค่ะน้ำยำของเราเสร็จแล้วเพื่อนอยากจะยำอะไรเพื่อนยำได้เลยขอประทานโทษนะคะที่ทำง่ายเกินเพื่อนรักขานี่ค่ะ น้ำลายไหลอ๋อหือดู แล้วเครื่องแน่นๆอย่างนี้ขออนุญาต เพื่อนมากินแซลมอนกัน มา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 เพื่อนมาอยากให้กิน ดูดูดูความนัวความอะไรเพื่อนรักดูนี่ ดูชอบความง่ายแล้วก็ชอบความที่ว่ามันแบบ กินได้อร่อยเลยอ่ะเพื่อนเข้าใจปะมัน นี่ อ้าย จบจบ อร่อยจริง
กินด้วย
ไม่ให้กิน พูดไม่ออก โดนแย่ง นะ ใครชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวนะแต่พิมว่า อร่อยแล้ว มา อร่อยอ่ะ ยำน้ำจำค่ะ